ขวบนึงจะเลิกไหมเนี่ย
ขณะนี้เวลาเท่าไหร่ป๊า
ขณะนี้เวลาสามทุ่มครึ่ง
ตายแล้วปี๊บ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 อยู่เนี่ย
ฮะ
ฮะ
โอ้ย โอ้โห นั่นนั่นขา นั่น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 
อะไร โอ๊ย
นั่นนั่นนั่น
ไอ้บ้าตีตี
ไหนไหนไหน
โอ้โห กระโดดงับ
ไหน
โทรศัพท์เลย
ไหน
บังอาจมาก
เสมอต้นเสมอปลายจริงนะ
เออนี่มันสี่เดือนแล้วนะพาเพลินนะ นั่นแหละไม่ใช่เด็กแล้วนะ
อ๋อใช่ วันนี้ใส่นมไปหน่อยนึง
อ๋อวันนี้ป้าใส่นมแพะไป
เออใช่ไม่ได้กินมาสองสามวันนะนมแพะเพิ่งใส่ไป
เออ เออ ดีดเลยคืองดไม่ได้กินมาสองสามวันไงท้องไม่ค่อยดี วันนี้กลับมากินนมแพะดีดเลยทีนี้
เออ
ไม่ต้องนอนเนี่ย
ถึงว่าสงสัยจะจริงเนี่ย
เออเป็นเพราะนมแพะนี่แหละ
อืม
ไป ไปเอาเลย
โอ้
โอ้โหย
โห ดูดิ ดูดิ เฮ้ยป้องกันดีๆนะ
ป้องกันตัว
นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
โอ้โห
มาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย หัวทิ่ม หัว
โอ้ยตายแล้ว
เล่นเองเจ็บเองไม่เกี่ยวนะ
เออ โอ้ย
แพะแน่นอนแน่นอน เหตุเกิดเพราะนมแพะ
มันโดดดิ
โอ้ย
โอ้ย จะได้นอนไหมคืนนี้ หายไปแบบ
มาแล้วมาแล้วเฟี้ยงไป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 เดี๋ยวมาอีก
หายไปพักหนึ่งนะอาการเนี้ย
ก็ไม่ที่ไม่ได้กินนมแพะไงพอมากินก็เป็นเลย
ออกได้ไหมล่ะ ออกได้เว้ยสามารถมันสามารถมันสามารถ
มา
ยา
แก้แก้
โอ๊ย
ไปเลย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  เฟี้ยงไป
ต้องมา
เฟี้ยงไปเลยเฟี้ยงไปเลย
เอาให้เหนื่อยเอาให้เหนื่อยเอาให้เหนื่อย
เฟี้ยงไปนู้นดีกว่ามันจะได้ไม่ทิ่ม เออ
รูดซิปปิดเลยได้ไหม <laughs> รูดซิปปิดเลยได้ไหมได้ไหม
มันพัง
ได้ไม่ต้องออกมา
พังแน่ นี่ไงลูกบอลก็ไปเล่นสิเอาไป ไม่ลงอีก
เอาลูกใหม่เหรอ
เออ หางหาง
อืม
หางดาบขึ้นไปแล้วเนี่ย
ขนาดแบบว่าเอาอะไรกั้นไว้ให้พื้นที่มันแคบลงนะ มันก็ยังแบบกินน้ำกินน้ำ
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย เดี๋ยวน้ำซกปากมาทีเนี้ย
แงนที่นอน
เข้ามา ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้อง
มีสายอยู่ไหน
ไปเลย ไม่ไปละเริ่มไม่ไปแล้วเหนื่อย
เริ่มเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
โทรศัพท์อยู่ไหน
เอาจะลูกปลาไหมอ่ะ
นู่นอยู่นู่น
ไปเอานู่นสิไป ไปสิไป
เออ
เออ อยู่ไหนหาที่ดี อยู่ในบ้านแล้วเปล่า อยู่ในบ้านพาเพลินไง เข้าไปเอาในนู้นน่ะเออ
อยู่ในทางเข้า
มันปิดไว้ไง ไม่ได้หมุนเก็บให้ลูกนั่นน่ะ
นั่นแหละเอาเปิดปิดนั่นแหละ เดี๋ยวมันค่อยๆมุด อ้าวเอาลูกนี้มา
อะไรอีกอ่ะ อีหมู ดูท่าอ่าอ่าอ่านอนนะลูกนะพอนะ แม่ไม่นั่นแล้วนะ